สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านรองเท้าโอโซนนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วกับ Say Hi วันนี้เราจะมีสินค้ามานำเสนอนะคะ เป็นรองเท้าแฟชั่น ที่ใส่ได้ทุกวัยเลยนะคะ จะเป็นรองเท้าเสริมส้นประมาณ 3 เซนนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย จะเป็นพื้นเรียบนะคะ ใส่ไปมีคนที่ พื้นเท้าหน้ากว้างก็สามารถใส่ได้นะคะ จะเก็บทรงได้ดีเลยนะคะ คือประมาณนี้เลย พื้นข้างหน้าจะเป็น2เส้นอย่างนี้นะคะ จะเป็นเหมือนดิ้นเพชรนะคะ จะเป็นแวววาวอย่างนี้เลย จะมีทั้งหมด2สีนะคะ จะมีสีทองและสีเงินนะคะ จะเป็นแวววาวแบบนี้เลย ใส่ไปได้ทุกเทศกาลเลยนะคะ จะมีไซส์ตั้งแต่ 36 ถึง 40 นะคะ ราคา 220 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อช่องทางการติดต่อ Line @ozone88 ส่งด่วน 60 บาท เก็บเงินปลายทาง 100 บาทเท่านั้นนะคะ พบกับการรีวิวสินค้าใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย